คำทำนายภาพรวมดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ โดยเป็นคำทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเป็นของบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ หากท่านต้องการดูดวงแบบเจาะลึก แนะนำให้ปรึกษาโหราจารย์ที่ท่านเชื่อถือได้เลยครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวลัคนาราศีตุล จะมีการโคจรย้ายของดาวหลายดวง ได้แก่ช่วงวันที่ สองถึงสี่ โอกาสงานดี ได้งานเด่น ได้รับการสนับสนุน วันที่ ห้า ดาวเกตจะกระตุ้นเรื่องเซนส์และความรู้สึกสัมผัสพิเศษ และหลังจากวันที่ ห้า เมื่อดาวเกตย้ายออกก็จะส่งผลกระทบเรื่องเซนส์ลดลงแต่ไม่เสียหาย ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ ดาวโชคลาภของคุณจะอยู่ในภพสหัชชะ โอกาสโชคลาภจากการเดินทาง เช่นเลขตั๋วที่ใช้ในการเดินทาง วันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ส่งผลดีต่อครอบครัวและความสุข วันที่ สิบห้า ดาวศุกร์และดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพพันธุ มีศักยภาพต่อการจัดการเรื่องอสังหาและความรัก ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จะมีโอกาสได้รับงานใหญ่ ญาติพี่น้องอาจชวนร่วมธุรกิจ และปิดท้ายด้วยช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ อาจมีความขัดแย้งกับบริวารหรือลูกน้อง ต้องระวังเรื่องคำพูดและเกิดความเสียหายได้ โดยดาวที่จะมากระทบตัวตนเจ้าของลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นเหตุดังนี้ อิทธิพลจากการโคจรย้ายของดาวที่ส่งผลให้เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวศุกร์ดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งมหาจักร มีบารมีและเสน่ห์สูงในช่วงครึ่งเดือนแรก ทำให้การเจรจาการติดต่องานสังคมเป็นไปด้วยดี ดาวศุกร์ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวอังคาร ส่งผลให้เรื่องการเงิน การเจรจาและความสำเร็จในงานง่ายและโดดเด่น เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือน อาจมีความเสี่ยงเรื่องความขัดแย้งกับลูกหลานและบริวาร ต้องระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดี เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานมีพลังดีในช่วงต้นเดือน โดยเฉพาะวันที่ สองถึงสี่ และ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ที่ได้รับโอกาสงานดี มีเกียรติและชื่อเสียง ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีโอกาสงานใหญ่ และอาจมีหุ้นส่วนหรือญาติพี่น้องเข้ามาร่วมงานหรือทำธุรกิจด้วย จนถึงช่วงปลายเดือน ประมาณวันที่ สามสิบ ต้องระวังปัญหาจากลูกน้องหรือบริวาร อาจเกิดทุจริตและสร้างความเสียหายได้ เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า เหตุด้วยดาวอังคารเจ้าเรือนการเงิน อยู่ในตำแหน่งกำลังดีตลอดเดือน โดยเฉพาะก่อนวันที่ สิบห้า ที่อยู่ในภพสหัชชะ จะช่วยเสริมโอกาสในการเจรจาขาย และได้รับรายได้ดี เมื่อถึงหลังวันที่ สิบห้า ดาวอังคารย้ายไปตำแหน่งมหาอุดทำให้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ โดยเฉพาะจากอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ หรือที่ดิน แต่ต้องระวังเรื่องการลงทุน การเทรดในช่วงปลายเดือน ที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ และสัมพันธ์กับดาวราหู อาจเกิดความผันผวนและความเสี่ยงสูง เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหตุด้วยดาวอังคารเจ้าเรือนความรักมีศักยภาพดีตลอดเดือน ในช่วงก่อนวันที่ สิบห้า ดาวเกตช่วยกระตุ้นความรักและเสน่ห์ทำให้คนโสดมีโอกาสพบปะผู้คนใหม่ๆ ผ่านงานสังคมหรือกิจกรรมต่างๆ ช่วงหลังวันที่ สิบห้า ดาวศุกร์และดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ซึ่งเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องและครอบครัว ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคู่รัก มีการร่วมมือและสนับสนุนกันดี ในส่วนของคนมีคู่จะได้ร่วมจัดการเรื่องบ้านที่อยู่หรืออสังหาร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นระเบียบมากขึ้น เรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหตุด้วยดาวอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภอยู่ในภพสหัชชะ ช่วงก่อนวันที่ สิบสี่ โอกาสโชคไม่โดดเด่นนัก แต่ได้จากการเจรจาติดต่อและกิจกรรมต่างๆ เมื่อเข้าสู่หลังวันที่ สิบสี่ ดาวโชคลาภย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องที่พักอาศัยและอสังหา เพิ่มโอกาสโชคลาภในด้านนี้ ในการเสี่ยงโชคแนะนำใช้เลขที่เกี่ยวกับการเดินทางก่อนวันที่ สิบสี่ และอาจจะใช้เป็นเลขบ้านหรือเลขรถหลังวันที่ สิบสี่ เพื่อเพิ่มโอกาสได้เช่นกัน ขอทุกท่านที่เข้ามารับฟังจงประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆด้าน เรื่องร้ายอย่าได้บังเกิด ขอให้เกิดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการกดกระดิ่ง กดถูกใจ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้เพื่อนๆของท่าน และคนที่ท่านรับให้ได้รับข่าวสารดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมที่จะหมั่นทำบุญเป็นประจำ เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่าน ให้มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ